สะเทือนใจ สัตว์โลกอีกชนิดต้องจากเราไปตลอดกาล หนูผีเกาะคริสต์มาส สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมพื้นเมืองของออสเตรเลียถูกประกาศว่าสูญพันธุ์แล้วอย่างเป็นทางการ เรื่องราวการจากไปของพวกมันเต็มไปด้วยบทเรียนราคาแพงที่เราต้องเรียนรู้เพื่อไม่ให้โศกนาฏกรรมนี้เกิดขึ้นกับสัตว์ชนิดอื่นอีก แต่สาเหตุที่แท้จริงของการสูญพันธุ์คืออะไรกันแน่ และเราพลาดอะไรไปบ้าง ตามไปเจาะลึกกันครับ หนูผีเกาะคริสต์มาส Christmas Island Shrew หรือชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Crocidura trichura เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กที่พบได้เฉพาะบนเกาะคริสต์มาส คริสต์มาสไอแลนด์ ซึ่งอยู่ห่างจากชายฝั่งตะวันตกของออสเตรเลียไปประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร พวกมันเคยวิ่งเล่นอย่างอิสระในป่าฝนของเกาะแห่งนี้แต่ตอนนี้ไม่มีอีกแล้ว จากเสียงร้องยามค่ำคืนสู่ความเงียบงันตลอดกาล ย้อนกลับไปในทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นักธรรมชาติวิทยาบันทึกไว้ว่าหนูผีเหล่านี้มีอยู่ทั่วไปในป่าฝนของเกาะในเวลากลางคืน เราจะได้ยินเสียงร้องแหลมๆคล้ายค้างคาวของพวกมันดังไปทั่วทั้งเกาะ แต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วราวกับพายุโหมกระหน่ำ ตัวการที่มองไม่เห็น เชื้อโรคจากผู้มาเยือน จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อย เมื่อ หนูดำ Black Rat ถูกนำเข้ามายังเกาะ โดยไม่ได้ตั้งใจพวกมันแอบซ่อนตัวมากับก้อนหญ้าแห้งบนเรือที่เดินทางมาจากแผ่นดินใหญ่นี่คือจุดเริ่มต้นของหายนะ แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องราวมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ หนูดำเหล่านี้ไม่ได้มาตัวเปล่าพวกมันนำ ทริปาโนโซม ทริพาโนโซม ซึ่งเป็นปรสิตในเซลล์เม็ดเลือดติดตัวมาด้วยปรสิตเหล่านี้แพร่กระจายอย่างรวดเร็วไปยังหนูพื้นเมืองของเกาะ ซึ่งรวมถึงหนูผีด้วยน่าเศร้าที่หนูพื้นเมืองเหล่านี้ไม่มีภูมิคุ้มกันต่อโรคใหม่ที่ร้ายแรงนี้ เกาะโดดเดี่ยว ภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอ เนื่องจากเกาะคริสต์มาสตั้งอยู่ห่างไกลจากแผ่นดินใหญ่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมพื้นเมืองบนเกาะจึงไม่เคยสัมผัสกับเชื้อโรคใหม่ๆ พวกมันจึงไม่มีภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติที่จะต่อสู้กับปรสิตร้ายแรงนี้ภายในเวลาเพียงหนึ่งปีชาวเกาะเริ่มสังเกตเห็นหนูจำนวนมากเดินโซเซไปมาบนพื้นป่าก่อนที่จะล้มตายลงในที่สุด ภัยคุกคามซ้ำเติม ผู้ล่าหน้าใหม่และการทำลายบ้าน เมื่อนักธรรมชาติวิทยาเดินทางกลับมายังเกาะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด หนูพื้นเมืองสองสายพันธุ์ รวมถึงหนูผีเกาะคริสต์มาส ถูกสันนิษฐานว่าสูญพันธุ์ไปแล้ว แต่เรื่องราวไม่ได้จบแค่นั้น การเข้ามาของแมว และสัตว์ต่างถิ่นอื่นๆ เช่นมด หอยทาก พืช ตะขาบยักษ์ย้าย นกและงูยังซ้ำเติมสถานการณ์ให้เลวร้ายลงไปอีกนอกจากนี้การทำลายถิ่น ที่อยู่อาศัย จากการทำเหมือง ก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญที่ทำให้หนูผีไม่มีที่อยู่อาศัย ความหวังริบหรี่ การพบเจอที่ไม่ได้ตั้งใจ หลังจากที่ไม่มีใครพบเห็นหนูผีมานานกว่า ห้าสิบ ปีในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ มีรายงานว่ามีการจับหนูผีได้สองตัวในขณะที่รถแทรกเตอร์กำลังถางป่าฝน เพื่อทำเหมืองน่าเสียดายที่หนูผีเหล่านั้นถูกปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติ และการค้นพบนี้ไม่ได้ถูกรายงานจนกระทั่งหลายปีต่อมา และนี่คือจุดที่น่าเสียดายที่สุด หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกเลยเป็นเวลานานถึง สามสิบ ปี จนกระทั่งในเดือนธันวาคม หนึ่ง พันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นักชีววิทยาฮิวหยอกสตันและเจฟทรานเตอร์ได้พบหนูผีตัวเมียที่ยังมีชีวิตอยู่ในกอเฟิร์นพวกเขาจับหนูผีตัวนั้นมาเลี้ยงไว้ในกรงเป็นเวลา สิบสองถึงสิบแปด เดือน โดยให้อาหารเป็นตั๊กแตน โอกาสที่พลาดไป การเพาะพันธุ์เพื่ออนุรักษ์ ในเวลานั้นนักชีววิทยาไม่ได้ตระหนักว่า นี่คือโอกาสสุดท้ายที่จะอนุรักษ์สายพันธุ์นี้ผ่านโครงการเพาะพันธุ์ในกรงเลี้ยงน่าเศร้าที่อีกไม่กี่เดือนต่อมาในเดือนมีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า มีการพบหนูผีตัวผู้โดยบังเอิญและถูกนำมาเลี้ยงไว้ในกรงแยกต่างหากอย่างไรก็ตามหนูผีตัวผู้มีอาการก้าวร้าวและดูเหมือนจะไม่สบาย ความเงียบสงัดสัญญาณแห่งการสูญพันธุ์ นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เป็นต้นมาไม่มีการพบเห็นหนูผีอีกเลยนั่นหมายความว่ามีรายงานการพบหนูผีเกาะคริสต์มาสเพียงสี่ตัวเท่านั้นในรอบกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีข้อมูลทางชีววิทยาของสัตว์ชนิดนี้แทบไม่มีเลยนอกจากประโยคสั้นๆที่นักธรรมชาติวิทยาชาวแอนดรูเขียนไว้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อย ว่ามันอาศัยอยู่ในโพรงหินและรากไม้และดูเหมือนจะกินแมลงเป็นอาหารหลัก บทเรียนราคาแพงการเฝ้าระวังและการตอบสนองที่รวดเร็ว นักวิทยาศาสตร์ได้สรุปบทเรียนจากการสูญเสียครั้งนี้ไว้สามประการได้แก่ การเฝ้าระวังโรคต้องเป็นส่วนหนึ่งของปัจจัยความมั่นคงทางชีวภาพของเกาะไม่ใช่สิ่งที่คิดขึ้นภายหลังเมื่ออัตราการตายเริ่มต้นขึ้น ต้องมีการตอบสนองอย่างรวดเร็วเมื่อพบซากสัตว์ที่เหลือเพียงเล็กน้อย ต้องมีการเฝ้าระวังให้เหมาะสมกับสายพันธุ์เป้าหมายพร้อมปรับปรุงเครื่องมือวิธีการตรวจ ดี เอ็น เอ ให้ทันสมัยและใช้สุนัขดมกลิ่นเพื่อขยายขอบเขตการเข้าถึงเมื่อจำนวนสิ่งมีชีวิตมีน้อยและหายาก ความหวังสุดท้ายยังมีหนูผีซ่อนตัวอยู่ แม้ว่าหนูผีเกาะคริสต์มาสจะถูกประกาศว่าสูญพันธุ์ไปแล้วแต่หลายคนยังคงมีความหวังว่าอาจจะมีครอบครัวหนูผีเล็กๆแอบซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งบนเกาะแห่งนี้และรอคอยที่จะพิสูจน์ให้คนทั้งโลกรู้ว่าพวกมันยังไม่สูญพันธุ์ คำถามชวนคิดคุณคิดว่าอะไรคือบทเรียนที่สำคัญที่สุดที่เราได้เรียนรู้จากการสูญพันธุ์ของหนูผีเกาะคริสต์มาส และเราจะป้องกันไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำอีกได้อย่างไรมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันนะครับบางทีการถกเถียงอย่างสร้างสรรค์อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง บางคนอาจมองว่าการที่รัฐบาลไม่ทุ่มเททรัพยากรในการเพาะพันธุ์หนูผีตั้งแต่แรกเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่คุณเห็นด้วยหรือไม่ และถ้าคุณมีอำนาจตัดสินใจคุณจะทำอะไรที่แตกต่างออกไป